สวัสดีค่ะพลอย Under 360 นะคะ เมื่อวานเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะ ถึงเรื่องว่าอาหารแบบไหนอิ่มนานนะคะ อาหารแบบไหนที่ควรเลี่ยงนะ กินเข้าไปแล้วก็คือทำให้หิวเร็วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวอย่างข้าวเที่ยง ใครยังไม่ได้ทานเนี่ยมาเปลี่ยนตามนี้ได้เลย นี่นะคะ ตัวอย่างการทานอาหารข้าวเที่ยงวันนี้นะคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ก็ควรจะเปลี่ยนเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ เพราะว่ามีไฟเบอร์มากกว่านะ แล้วก็ทำให้อิ่มนานนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยหิวจุกจิก แล้วก็ขับถ่ายดีด้วย อย่างข้าวขาวก็ควรจะเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวซ้อมมือนะคะ ขนมปังขาวควรเปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตหรือว่าขนมปังที่มันมีพวก multigrain อ่ะแบบพวกแคนเบอรี่ถั่วดำถั่วแดงอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแบบขนมปังฟักทองอะไรเงี้ย แล้วก็พวกเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เนี่ยมันมีน้ำมันสูงนะ ลองเปลี่ยนเป็นแบบพาสต้าโฮลวีตเที่ยงนี้ใครกำลังหาอาหารเที่ยงอยู่นะ อย่าลืมเปลี่ยน swap นะคะจากแบบคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวไปเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนดูค่ะ หรือถ้าไม่มีอาหารกินสั่งอาหารคลีน Under 360 ได้เลยค่ะ ส่งตรงถึงบ้าน